ไปที่
คุณคำล่าจากบึงกาฬนะครับ
บึงกาฬ ครับสวัสดีครับคุณคำล่า
ครับ สวัสดีครับ คุณถนอมครับ
ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่คำล่า
โอ้ผมอายุ51ครับ
11 ปีคำล่าไม่ใช่ชื่อผู้หญิงหรือชื่อผู้ชายเหรอ ฮะ
ใช่ครับ พ่อให้คำล่า
อืม
นะครับ
<laughs>
<laughs> พ่อตั้งชื่อให้คำล่าวงพาบุตรนะ
แล้ว เออ
อืม
ครับ
เออแล้วไปฉีดวัคซีนมาเข็มไหนแล้วครับ
อ๋อผม กรณีของผมนี่คือภรรยาของผมไปฉีดนะครับภรรยาผมอายุ52
ภรรยา ครับ
ครับฉีดเข็มแรก
ฉีดวัคซีน
วันที่7 มิถุนายนนะครับ นะเข็มแรกวันที่7
ครับ
มิถุนา
ครับ
ก็ฉีดตอนเช้าตอนเย็นก็เข้าโรงพยาบาล
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็
ตอนเย็น
คุณหมอ ไปสแกนสมองจังหวัดก็ ลงความเห็นว่าภรรยาผม แพ้วัคซีนเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ
อื
อืม
ม
นะแต่รอบแรกผมยื่นเยียวยาไปสปสช.ให้เยียวยามา100,000 บาทนะครับ
ครับ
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 ก็ถามผมว่าจะอุทธรณ์ไหม ผมก็เลยบอกว่า ทางสปสช.ก็บอกว่าถ้าจะเยียวยาเป็นผู้พิการต้องได้บัตรคนพิการก่อนนะครับผมก็ต้องรอ6 เดือนทีนี้ผมได้บัตรคนพิการเรียบร้อย
ครับ
นะแล้วก็ไปยื่น ขอรับเงินคนพิการนะครับหมอก็ลงความเห็นว่า เส้นเลือดในสมองตีบขาซ้ายซี่ข้างซ้าย พิการนะครับ
ครับ
ทำมาหากินอย่างใดไม่ได้แล้ว นะครับ ก็เลยอยาก เรียนถามคุณถนอม ว่า เคสอย่างผมเนี่ยจะได้เยียวยาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
อื
อืม
ม เดี๋ยวทีมงานต่อคุณหมอจะเด็ดมาคุยหน่อยนะ
และก็จะได้ รับเงินเยียวยาอีกหรือเปล่า
คือ จะต้องได้400,000ไหม
อืม
กรณีนี้ก็คือกลายเป็นคนพิการยังสามารถเดินได้ไหมช่วยโดยตัวเองอะไรได้บ้างไหม
การไปเลย
ก็ต้องใช้สามขานะลูกชายบอกว่าใช้สามขานะครับสามขาเดิน
ใช้สามขา walker เดิน <coughs> ต่อไปครับ
อืม
อาการ
แล้วก็ ยังเข้าเคสรักษาต่อเนื่องอยู่นะครับทั้งกายภาพทั้งพบคุณหมอตามนัดนะครับ
อื
อืม
ม แล้วเรายื่นอุทธรณ์ไปหรือยังครับ
ผมเพิ่งยื่น เยียวยา อาทิตย์ที่แล้วนี้ประมาณว
คือั
นพุธหรือพฤหัสนี่แหละประมาณนี้
เออ คือเราก็นำเอกสารเพิ่มเติมไปยื่นใช่ไหมเพื่อขอรับการเยียวยาเพิ่มเติมใช่ไหมครับเพราะว่าเขา
ใช่ ยื่นสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ไปเยี่ยมสาธารณสุขจังหวัดครับ
ที นี้ผมก็เลยอยากเรียนถาม คุณถนอมว่า กรณีเคสอย่างผมนี้รัฐจะเยียวยาสูงสุด เท่าไหร่นะครับ
อืม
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 เดี๋ยวเราตรวจสอบให้ติดตามให้นะ
ครับ
ครับ
อืม แล้วตอนที่ไปยื่นเอกสารไว้ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไงบ้างครับ
ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ ได้บอกความเห็นอะไรแต่ก็บอกว่า
ครับ
จะส่งเอกสารเข้าสำนักงานสปสช.ให้นะครับ
อืม
นะคือ
ครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดก็ไม่ได้มีคำอธิบายอะไรนะครับ
โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวพี่คำหล้าฟังคุณหมอพูดให้ฟังเรื่องนี้นะ
อืม ครับ
คุณหมอจเด็ดธรรมทัตอารีนะครับเลขาธิการสปสชนะครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณคำหล้าครับสวัสดีครับ
ครับ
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 ขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากคุณหมอด้วยนะครับเพราะว่าภรรยาของคุณคำหล้าเนี่ยอายุ52ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกตอน7มิถุนายนนะครับพอฉีดปั๊บวันรุ่งขึ้นก็มีปัญหาตั้งแต่วันแรกหรือว่าวันรุ่งขึ้นครับ
วันแรกเลยครับฉีดตอนเช้าก็เข้าโรงพยาบาล
วันแรกเลย
2 ทุ่ม นะครับ
เข้าโรงพยาบาล
แล้วก็นอนโรงพยาบาลอยู่ อาทิตย์เศษๆนะครับ
ครับ
นะคุณหมอก็ ลงความเห็นว่าแพ้เพราะวัคซีนนะครับ
แพ้เพราะวัคซีนซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นคนพิการเลยใช่ไหมซึ่งหมอก็ออกใบคนพิการให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
นะ เป็นผู้พิการ ออกบัตรโรงพยาบาลออกบัตรผู้พิการเรียบร้อยนะครับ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 
ก็คือตั้งแต่เป็นช่วงแรกก็ได้ยื่นขอการเยียวยาจากสปสชผ่านสสจ จังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งก็ได้รับเงินมา100,000
ครับ ครับ
บาทแล้ว
100,000 ครับครับ
ทีนี้ก็ตอนนี้
ทีนี้ได้บัตรผู้พิการก็
ครับ
สปสช.ก็บอกว่าค่อยยื่นใหม่อีกนะครับนี่ผมก็ไปยื่นใหม่แล้ว
ครับ คำถามของคุณคำหล้าก็คือว่าเขาจะได้รับการเยียวยาเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอครับเชิญครับ
ถ้าฟังดูก็เหมือนกับว่าได้รับการเยียวยาเพียงแต่ว่าสภาพเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คงอยู่ในกระบวนการอุทธรณ์ถ้าฟังดูเร็วๆนะครับ
ครับ
จริงๆต้องเรียนนะครับว่าการให้ความช่วยเหลือเนี่ยอย่างที่เรียนนะเป็นการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นตั้งแต่ ผู้ป่วยหรือญาติเนี่ยได้ทราบดังนั้นการตัดสินใจหรืออะไรเนี่ยอนุกรรมการก็จะพิจารณาจากพยาธิสภาพประวัติที่ได้รับณขณะนั้นมานะครับ ดังนั้นก็คงจะ พิจารณาตรงนั้นไป ส่วน กรณีนี้ถ้าคิดว่าไม่พอใจต่อ ข้อที่อนุกรรมการพิจารณาเนี่ยก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ยื่นแล้วนะรอการอุทธรณ์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับทีนี้คืออยากรู้ว่า ถ้า เคสแบบนี้ ครับเยียวยาสูงสุดรัฐจะให้ความช่วยเหลือเยียวยาสูงสุดประมาณ เท่าไหร่นะครับ
คุณหมอครับ
ถ้าดูระดับความรุนแรงเราจะแบ่งเป็น3ระดับใหญ่ๆนะครับระดับแรกคือถ้าเจ็บป่วยต่อเนื่องนะครับก็จะไม่เกิน
ครับ
100,000 บาท นะครับ
อืม
ถ้ามีพยาธิสภาพมากกว่านั้นนะครับอาจจะถึงพิการหรืออะไรเนี่ยก็ไม่เกิน
ครับ
240,000 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นทุพพลภาพเลยอะไรเลยเนี่ยก็หรือเสียชีวิตก็ไม่เกิน 400,000 บาท ทีนี้จะขึ้นอยู่กับ
ครับ
ตัวอนุกรรมการที่จะพิจารณาแล้วก็ได้รับ ข้อมูลตรงนั้นแต่ฟังดูกรณีนี้เนี่ยคือคงไม่มีประเด็นว่า เป็นผลจากวัคซีนหรืออะไรเพราะฟังดูเหมือนกับว่าก็ได้มีการชดเชยเยียวยาไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ก็
ครับ
สามารถที่จะยื่นเรื่องเข้ามาได้นะครับทีนี้
อืม
ทางหน่วยที่เขารับเขาก็คงจะ อยู่ในกระบวนการทางธุรการอยู่ผมว่าก็ทำถูกแล้วนะครับที่เมื่อเรา
ครับ
จะไปยื่นก็ไปยื่นได้3ที่คือที่โรงพยาบาลที่เราไปฉีด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าสำนักงานสาขาของสปสช.ยังไงเรื่อง ถึงไหนแล้วอย่างไรเราอาจจะตามให้ได้นะครับว่าไปถึงไหนแล้วไม่ทราบถ้าเกิดพอจะบอกได้ว่ายื่นวันไหนอะไรยังไงก็อาจจะทำให้การติดตามเร็วขึ้นหรือสะดวกขึ้นนะครับ
อ๋อ
คุณคำล่ายื่นวันที่เท่าไหร่นะ
ผมยื่นวันน่าจะเป็นวันพุธที่แล้วนี่นะครับ
วันพุธที่แล้วนะครับ
อืม
ได้ครับเดี๋ยวเราขอข้อมูลเดี๋ยวบันทึกข้อมูลเดี๋ยวขออนุญาตฝากคุณหมอเพื่อจะได้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับให้ติดตามให้นะคุณคำล่านะครับ
ได้ครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ตามเกณฑ์ที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเกณฑ์การพิจารณาก็3ระดับนะครับมีอาการป่วยต้องรักษาต่อเนื่องจ่ายไม่เกิน 100,000 ระดับ2สูญเสียอวัยวะหรือพิการจนมีผลต่อการดำรงชีวิตจ่ายไม่เกิน 240,000 บาทระดับ3 เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรเนี่ยใช้คำว่าถาวรนะจ่ายไม่เกิน
ครับ
400,000 บาทก็มีเกณฑ์อยู่แล้วนะครับส่วนจะ
อืม
ครับ
เข้าเกณฑ์2หรือ3หรือไม่นะครับเดี๋ยวให้คุณหมอช่วยติดตามมาอีกทางหนึ่ง ขอบพระคุณคุณหมอจเด็จนะครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับผมครับคุณถนอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คำล่าครับ
ครับ
พี่คำล่า